สวัสดีพี่น้องเกษตรสวนมันซุคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้พ่อบ้านงานหลายสิพามาเบิ่งรถพรวนอีกจักคลิปหนึ่งครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ประมาณสองงาน มันที่ปลูกก็เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับ อายุมันก็ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าแปลงนี้สิบ่ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ว่าสิทดลองว่าการฉีดตลอด การฉีดตลอดอายุการปลูกนี่มันสิให้ผลผลิตดีส่ำทางดินบ่ ก็เลยว่าสิใช้การฉีดนี่ตลอด ตอนนี้ฉีดมาแล้วสองรอบนะครับ ฉีดทางใบ เบิ่งต้นมันอายุเดือนครึ่งนะครับ ใหญ่งามบ่ สมมันเดือนครึ่งบ่น้อครับนี่ เบิ่งช่วยผมแหน่เด้อครับ คือว่าเราต้องใส่ปุ๋ยทางดินพร้อมมันจั่งสิงามกว่านี้บ่รึจั่งใดในช่วงแรก แต่ว่าเราก็ว่าเราสิฉีดทางใบตลอดล่ะครับ ลองเบิ่ง แต่มื้อนี้มาพรวนหญ้าในร่องนะครับ ก่อนหน้านี้เราถากลง ใช้จอบถากหญ้าลงนะครับ จากคูมัน พอถากแล้วมันก็สิเกิดในร่องล่ะครับบัดนี้ เราก็เลยต้องเอารถพรวนนี่มาพรวนหญ้าอยู่ตรงกลางร่อง แต่ก็อย่าฟ้าวปล่อยให้หญ้ายาวจนเกินไปเด้อครับเด้อ มันสิแก้ไขบ่ทัน ถ้าสิใช้รถพรวนนะครับ นี่เดือนครึ่งก็ยังยาวส่ำนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นพรวนครั้งที่สอง รอบแรกนี่เราพรวนตอนอายุมันประมาณสิบห้ามื้อนะครับ แล้วก็เราก็ลงแปลงดู๋ดู๋นะครับ ลงแปลงดู๋ดู๋ เพื่อจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้ว แล้วก็มาเบิ่งหญ้านำว่ามันยาวส่ำใดแล้วนะครับ พอสิพรวนไป เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวถ้ามีธุระทางอื่นแหน่ เผลอไปหลายมื้อเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ หญ้าก็ยาวเกิน บัดนี้การพรวนก็สิเป็นไปด้วยความลำบากเลยครับบัดนี้ ถ้าหญ้ายาวแล้ว นั่นก็เราก็ต้องลงแปลงดู๋ดู๋นะครับ เพื่อสังเกต เพื่อมาดูแล แต่ว่าตอนนี้เป็นงานน้อยนะครับ หม้องนี้เป็นพื้นที่สองงานนี่ก็ดูแลง่ายแหน่ ถ้าแปลงข้างกันอีกแปลงหนึ่งหั้น ปล่อยให้หญ้ายาวเวลาพรวนก็บ่ค่อยได้ผลปานใดครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แปลงนี้เป็นดินทรายแบบเบิดแปลงเลยนะครับ เวลาหน้าฝนจั่งซี้มันก็สิชะล้างมันก็สิไหลไปนำน้ำเบิดนะครับ คูมันก็สิแทบสิบ่เหลือเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใช้รถพรวนก็คือคูมันก็สิยังอยู่คือเก่า เวลาเราสาดดินขึ้นร่องนะครับ เอ๊ย ขึ้นคูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านี่พ่อบ้านงานหลายสิเอาคลิปการสาดดินมาให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่าสาดขึ้นร่องกลบหญ้าเทิงคูมันมันสิเป็นแนวใด แต่ว่าหญ้าน้อยส่ำนี้บ่น่าสิมีปัญหา น่าสิกลบมิดได้สบายนะครับ ถ้า อั่น ผู้ใดที่ว่าคิดอยากใช้รถพรวนนะครับ สำหรับแปลงใหญ่ใหญ่นี่ก็อาจสิเป็นเรื่องที่ยากอยู่เด้อครับเฮ็ดแปลงใหญ่ใหญ่ เราต้องแบ่งเป็นแปลงย่อยออกเทื่อละจักสองสามงานจั่งซี้ ไร่หนึ่งจั่งซี้ครับ แปลงหนึ่งต้องเฮ็ดให้มันจบในคราวเดียว ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแปลงใหญ่เลยนี่ มันสิเฮ็ดบ่ทัน อันนี้พ่อบ้านงานหลายแบ่ง แบ่งออกเป็นสองสามแปลงนะครับ ในพื้นที่เดียวกัน ทยอยเฮ็ดไป ทยอยเฮ็ดทีละน้อยไป มันจั่งสิเฮ็ดทัน สำหรับแปลงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณสองงานนะครับ ผมใช้เวลาการพรวนนี่ประมาณบ่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็แล้ว แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ใช้เวลาบ่โดน ถ้าพื้นที่น้อย สำหรับแปลงนี้ก็ง่ายแหน่เด้อครับ เพราะว่าบ่มีหัวงาน ถ้าปกติแล้วแปลงใดที่เฮ็ดหัวงานไว้นี่ มันสิเป็นเรื่องยากในการพรวน การสาด เพราะว่าช่วงกลับรถนี่มันก็สิไปเฮ็ดให้ต้นมันล้ม ต้นมันหักได้นะครับ ส่วนหญ้าที่เหลือเราก็ค่อยเก็บรายละเอียดเอานะครับ เอาจอบมาถากแหน่ แปลงนี้มันบ่มีหัวงานแต่ว่าหญ้ามันสิเกิดหลายตรงพื้นที่ว่างว่างเราก็ไปพรวนซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่เหมาะกับการพรวนพอดีเด้อครับ ฝนตก ช่วงหน้าฝนนี่พรวนง่าย บ่ฝุ่น ฝุ่นบ่ฟุ้ง มีลางคนเพิ่นก็สอบถามว่าดินแข็งพรวนได้บ่จั่งซี้ครับ ดินแข็งนี่บ่แนะนำเด้อครับเด้อ รถพรวนนี่สู้ดินแข็งบ่ค่อยเก่งปานใดนะครับ รถสะเทือนหลายแล้วก็ฝุ่นก็หลายนำ เจอดินโพนเข้าไปจั่งซี้ถึงกับหยุดเลยนะครับรถ ช็อตไปเลย สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านงานหลายก็ฝากเบิ่งฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับ คนเฮ็ดไร่มันสำปะหลัง พ่อบ้านงานหลาย สวัสดีครับ